อยากรู้ความสูงดั้งคำนวณองศาจั่วบ้านคำนวณง่ายๆทำได้อย่างไร
ทรงยอดนิยมช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นทรงนอร์ดิก มีเพื่อนๆหลายคนถามมาว่าอีมุมแต่ละมุมมันเท่าไหร่แล้วมันถึงจะสวย ตอบยังไงดีคะ
จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกก็คือมันขึ้นอยู่กับหน้ากว้างของตัวบ้านด้วยแต่ว่าตัวจั่วการคำนวณหามุมซ้ายและขวาเพื่อที่จะเปิดมุมขึ้นไปหาความสูงของดั้งเนี่ยมันมีวิธีคำนวณอยู่ก็คือใช้หลักคณิตศาสตร์ง่ายๆก็คือหลักคณิตศาสตร์ที่เป็นมุมภายในสามเหลี่ยมซึ่งมุมภายในสามเหลี่ยมเนี่ยรวมกันก็คือต้องได้180องศาเมื่อมันเป็นทรงจั่วซ้ายขวาต้องเท่ากันที่เหลือก็จะเป็นมุมของมุมบนสำหรับบ้านที่เป็นทรงนอร์ดิกหรือทรงจั่วมุมที่สวยที่สุดโดยส่วนใหญ่นะฮะจะอยู่ที่ประมาณ40องศา
หมายถึงซ้ายขวาเนี่ย40 อ๋อ
ถูกต้องใช่ครับจะอยู่ที่ประมาณ40องศามุมบนสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่100องศา
40บวก40บวก 100ก็จะเป็น180
นะครับ ใช่ครับเมื่อเราเปิดองศา40องศาขึ้นไปเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าตัวดั้งเราจะสูงเท่าไหร่นะครับถ้าเราใช้45องศาเนี่ยมันจะค่อนข้างแหลม40องศาเนี่ยจะเป็นมุมที่ออกมาแล้วจะกลมกล่อมที่สุดแล้ว
45 45ข้างบนก็จะเป็น90 มันก็เลยจะแหลมทีนี้ถ้าจั่วนอร์ดิกมันจะต้องดูป้านหน่อย
ถูกต้องครับ นิดหนึ่งครับ
ข้างบนน่ะมันจะต้องดูป้านกลางขึ้นมาหน่อยอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับมุมที่ดูแล้วเหมาะสมที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ40องศาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับให้สถาปนิกเนี่ยขึ้นแบบให้ดูก่อนจะดีที่สุดบ้านเราเนี่ยหน้ากว้างเท่าไหร่เราก็จะสามารถหาความสูงของดั้งได้แล้วครับ
ถ้าใครฟังแล้วยังคำนวณไม่ถูกเนาะถ้าเราต้องการจั่วนอร์ดิกจริงๆไปหามุมนอร์ดิกจากบ้านต่างประเทศอะเอาให้สถาปนิกดูแล้วพอขึ้นรูปกับฟังก์ชันบ้านของเราแล้วเนี่ยมันได้แบบนั้นไหมแล้วก็ปรับกันไปนะคะคนเขาจะได้แยกไม่ออกว่ามันจั่วปกติหรือว่ามันจั่วนอร์ดิกกันแน่เพื่อความอะไรอะสไตล์
สวยงาม ครับมีบางหลังก็คือขึ้นจั่วที่45องศาเนี่ยออกมาเนี่ยค่อนข้างแหลมมันก็จะไม่ค่อยกลมกล่อมเท่าไหร่
แสดงว่าบ้านพี่ยะ40หรอ
ถูกต้องครับ
สบายใจกันนะคะทุกคนของพี่ยะ40นะ
ครับ
ไม่เคยตอบคำถามนี้เลยเนาะ
ครับ